สวัสดีครับ Topview ครับ วันนี้เราก็จะมาเฉลยต่อในเรื่อง งบกระแสเงินสดนะครับสำหรับข้อสอบซ่อม สองทับหกสอง นะครับในข้อที่ห้า ซึ่งโจทย์เขาก็จะให้งบกำไรขาดทุนเปรียบเทียบงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จมากับ งบดุลเปรียบเทียบนะครับโดย ในคำถามแรกก็คือให้หาค่าเสื่อมราคาของปีครับซึ่งตัวค่าเสื่อมราคาประจำปีเนี่ย ในงวดเนี่ยเราจะหาได้จาก การเปลี่ยนแปลงในบัญชี ค่าเสื่อมราคาสะสมนะครับแต่เราต้องดูดูก่อนว่าในระหว่างปีนั้นมีการ ซื้อเข้า แล้วก็ขายออกไปหรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะ ดูได้จากตัวข้อมูลเพิ่มเติมที่โจทย์ให้มานะครับ ซึ่งในข้อนี้ โจทย์เขาให้มาว่าในระหว่างปีมีการขายอาคารราคาทุน สิบ บาทนะครับสิบ บาทได้เงินแปดนะครับ ทุนสิบ ได้มาแปดแล้วก็ในตัวงบกำไรขาดทุนเปรียบเทียบก็มีการบอกว่า มีกำไรจากการขายอาคารอยู่สามล้านนะครับซึ่งตรงนี้ เเรามาดูในตัว แยกประเภทของตัวอาคารอุปกรณ์ซึ่งนะในส่วนของบัญชีคุมเนี่ย ยอดยกมานะครับ ปรากฏอยู่สามร้อยเก้าสิบ ยอดยกไป นะครับ เอ่อห้าร้อยยี่สิบ ในบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสมยอดยกมาคือห้าร้อยหกสิบ นะครับแล้วยอดยกไป ปรากฏอยู่หกร้อยสี่สิบเจ็ด ปกติแล้วตัว ถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงในตัวบัญชีอาคารอุปกรณ์เลยเนี่ย ค่าเสื่อมราคาก็คือรายการ ความเปลี่ยนแปลงของบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสมแต่ถ้าหากเกิดมี การเปลี่ยนแปลงในบัญชีอาคารอุปกรณ์นี่ก็คือ ตรงส่วนนี้นะทางด้านเดบิตของบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสมนี่ก็คือจะเป็นรายการเดบิตออกด้วย ค่าเสื่อมสะสมของ ตัวอาคารและอุปกรณ์ที่ถูกขายออกไปนั่นเองนะครับ เราต้องทราบก่อนว่า อาคารอุปกรณ์เนี่ยถูกขายออกไปเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าหากเราจริงๆเราจะคำนวณจากโจทย์เลยก็คือเราพบว่าอาคารอุปกรณ์เนี่ยมีการขายออกไป นะครับ มีการขายออกไปในราคา สิบล้านบาทนะครับ สิบล้านบาทเนี่ยมีกำไรได้เงินมาแปดล้าน นะครับได้เงินมาแปด กำไรสามนั่นหมายความว่าราคาตามบัญชีของค่าเสื่อมราคาสะสมอ่าของบัญชีอาคารอุปกรณ์เนี่ย ราคาตามบัญชีคือห้า ถูกไหมครับ ในเมื่อถ้าหากราคาตามบัญชีคือห้า ราคาทุนคือสิบนั่นก็หมายความว่ามีค่าเสื่อมสะสมค้างอยู่อีกห้า นะครับดังนั้นคือค่าเสื่อม สะสมของตัว สินทรัพย์ที่เราขายออกไปเนี่ยมีค่าเท่ากับห้า ดังนั้น ผลต่างสุทธิก็ตรงนี้ก็คือ ค่าเสื่อมราคาประจำงวด แต่ทีนี้ถ้าหากเกิดว่าเราอยากจะทราบว่าแล้วในระหว่างปีเนี่ยมีการซื้อเข้ามาอีกเท่าไหร่ เราก็มาดูที่บัญชีอาคารซึ่งตรงนี้โจทย์ไม่ได้ถามแต่ว่าเราเราจะลองทำดูนะฮะ ซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้เราพบว่า ในระหว่างปี มีการซื้อเข้ามาหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับซึ่งถ้าหากเกิดโจทย์ถามถึงเรื่อง กระแสเงินสด จากกิจกรรมการลงทุนก็จะประกอบไปด้วยรายการเอ่อเงินสดรับจากการขายอาคารแปดล้าน นะครับแล้วก็มีเงินสดจ่ายซื้ออาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับอันนี้คือ โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามแต่ว่าถ้าหากเกิดเราทำต่อไปเราก็จะทราบตรงส่วนนี้ได้ ทีนี้ ในจุดตรงนี้เรามาดูว่าค่าเสื่อมราคา ประจำงวดคือเท่าไหร่นะครับก็เอา หกสี่เจ็ด ยกไป บวกด้วย ของ ที่ขายออกไปคือห้าได้เป็นหกห้าสอง นะครับหกห้าสองหักออกได้ห้าหกศูนย์เท่ากับ ตัวนี้ก็คือ ค่าเสื่อมราคาประจำงวดคือเก้าสิบสอง หรือถ้าหากเราจะใช้วิธีการคำนวณเราก็จะคำนวณได้จากตัว ค่าเสื่อมราคา สะสมของตัวสินทรัพย์ที่ขายออกไปนะครับ ถ้าจะใช้วิธีการคำนวณก็คือ ค่าเสื่อมราคาสะสมของตัว อาคารที่ขายออกไป ห้าล้าน บวกด้วยการเปลี่ยนแปลงในตัวอาคาร ในตัวค่าเสื่อมราคาสะสมของอาคารอีกแปดสิบเจ็ดล้านก็เป็น เก้าสิบสองล้านบาทนะครับอันนี้ก็คือ คำตอบสำหรับคำถามข้อที่หนึ่ง ในโจทย์ข้อนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูถัดไปก็คือ เขาบอกว่าให้คำนวณกระแสเงินสดจากกิจกรรมการดำเนินงานตามวิธีทางตรง นะครับ ในวิธีทางตรงเนี่ยเราจะแสดง กระแสเงินสดจากกิจกรรมการดำเนินงานด้วย ตัวเงินสดรับจากลูกหนี้การค้าเงินสดจ่ายเจ้าหนี้เงินสดจ่ายค่าใช้จ่ายแล้วก็เงินสดจ่ายค่าภาษีนะครับดังนั้น เรามาดูตรงแรกก่อนก็ส่วนแรกก็คือเรื่องของรายการ เงินสดรับจากลูกหนี้ เมื่อเราพูดถึงเงินสดรับจากลูกหนี้เราก็ต้องดูที่บัญชีลูกหนี้การค้านะครับในบัญชี ลูกหนี้ การค้าเนี่ยนะครับ จะประกอบไปด้วยรายการคือ หกร้อยห้าสิบ กับหกร้อยสี่สิบ ผลต่างคือเปลี่ยนแปลง ลดลง เปลี่ยนแปลงลดลงสิบนะครับดังนั้นเรามาดูที่รายการในบัญชีลูกหนี้ เพื่อให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับในบัญชีลูกหนี้มียอดยกมานะครับ หกร้อยห้าสิบ ยอดยกไปหกร้อยสี่สิบ นะครับทีนี้ ลูกหนี้จะเพิ่มขึ้นก็คือจากการขาย แล้วก็จะลดลงจากการ รับชำระซึ่งตรงนี้คือตัวที่เรา ต้องการทราบนะครับ ทีนี้ยอดขายเราดูจากไหนก็คือเราก็จะมาดูจากยอดในงบ กำไรขาดทุนปรากฏยอดอยู่ สามพัน สองร้อยสามสิบแปด นะครับ ก็คือจะได้ยอดรับชำระเท่ากับ สามพันสองร้อยสี่สิบแปด นั่นเองนะครับ ทีนี้ ถ้าหากเราจะใช้วิธีการคำนวณ วิธีการคำนวณก็คือ อะไรครับก็คือ เราจะใช้ยอดขาย จากงบกำไรขาดทุนจากนั้นมาหักออกด้วย การเปลี่ยนแปลงในบัญชีลูกหนี้การค้าหรือซึ่งก็คือ ขาย หักด้วยการเปลี่ยนแปลงของลูกหนี้การค้าที่เพิ่มขึ้นหรือขายบวกด้วยการเปลี่ยนแปลงของลูกหนี้การค้าที่ลดลงนั่นเองนะครับ โอเค ในงบกำไรขาดทุนปรากฏยอดขายอยู่ สามพัน สองร้อยสามสิบแปด จากนั้นเรามาหักออกด้วยการเปลี่ยนแปลงของลูกหนี้การค้าก็คือลบสิบ นะครับก็จะเท่ากับ สาม สอง สาม แปด บวกสิบก็คือ สามพันสองร้อยสี่สิบแปด นี่คือรายการ คำนวณสำหรับ ยอดเงินสดรับชำระจากลูกหนี้ รายการถัดไปคือ การเปลี่ยนแปลง การรับชำระ การจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ การจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ก็คือ เรื่องของรายการ ซื้อกับรายการเจ้าหนี้ นะครับแต่ทีนี้เนื่องจากรายการซื้อเนี่ยเราจะไม่สามารถหาตรงๆได้นะครับเพราะว่าในตัวงบกำไรขาดทุนเนี่ย จะแสดงเพียงรายการต้นทุนขาย ดังนั้นเราจึงต้อง ไปเปรียบเทียบกับการเปลี่ยนแปลงในตัวสินค้าคงเหลือนะครับเรามาดูก่อนว่าในตัวสินค้านะครับ ในตัวสินค้า กับในตัว เจ้าหนี้การค้า นะครับ ในรายการสินค้าเองในตัว งบดุลปรากฏยอดอยู่ แล้วก็ตัวเจ้าหนี้การค้าปรากฏยอดสองแปดสองกับสองห้าสองนะครับ นะครับโอเค นะครับทีนี้เรามาดูรายการสินค้าซะก่อนนะครับ ในรายการสินค้าเนี่ย รายการสินค้ายกมา สองห้าสองอ่ายกมา ห้าสามศูนย์ สินค้ายกไปด้วยยอดห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ สิ่งที่เราจะหาจากสินค้าได้ก็คือเรื่องของรายการ ซื้อเราทราบว่ามีการโอนออกไปเป็นต้นทุนขาย Cost of Sales นะฮะต้นทุนขายปรากฏอยู่ในตัว งบกำไรขาดทุนด้วยยอด สองหนึ่งหกเก้า นะครับตรงนี้ ดังนั้น ยอดฝั่งทางด้านเดบิตในบัญชีสินค้าก็คือรายการ ซื้อในระหว่างปีนะครับที่เราจะต้องหาตรงนี้ ในส่วนของบัญชี เจ้าหนี้การค้าปรากฏยอด ยกมาสองห้าสอง นะครับยอดยกไป สองแปดสอง นะครับเจ้าหนี้การค้าจะเพิ่ม เพิ่มขึ้นด้วยรายการซื้อ แล้วก็จะลดยอดลงด้วยรายการ จ่ายชำระ นะครับตอนนี้เรายังไม่ทราบยอดซื้อยังไม่ทราบยอดจ่ายชำระที่เราจะต้องการหาเพื่อตอบคำถามในโจทย์ข้อนี้นะครับ ดังนั้นเรามาดูที่บัญชีสินค้าซะก่อน สินค้า ยกมา กับยกไปนะครับผลต่างคือ ลดลงยี่สิบนะครับมีต้นทุนขาย จากงบกำไรขาดทุนคือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นเราจะทราบ ยอดซื้อตรงนี้ได้นะครับก็คือ อ่า นะครับ เราทราบว่ามียอดซื้อในระหว่างงวดคือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เอา ยอดซื้อมา รวมเข้ากับในบัญชี เจ้าหนี้นะครับ สองหนึ่งสี่เก้า นะครับ ดังนั้นเราจะพบว่ารายการเงินสดจ่ายเจ้าหนี้ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ หรือถ้าหากเราจะคำนวณก็คือ เราจะพบว่า รายการซื้อ รายการซื้อเราจะหาได้จากต้นทุนขายนะครับ บวกกับ การเปลี่ยนแปลงในบัญชี สินค้านะครับบัญชีสินค้าเปลี่ยนแปลงลดลงก็จะได้ยอดซื้อเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ อ่า รายการซื้อนะครับ จะเท่ากับต้นทุนขาย บวกกับ การเปลี่ยนแปลงในบัญชีสินค้า นะครับ ก็คือซื้อ คือ เท่ากับต้นทุนขายคือ สอง หนึ่งหกเก้า บวกกับ ลบยี่สิบก็คือ สองหนึ่งสี่เก้า จากนั้น เราก็มาหาต่อในเงินสดจ่ายชำระเจ้าหนี้ เงินสดจ่ายเจ้าหนี้ก็จะคำนวณจาก รายการซื้อ นะครับ หักออกด้วยการเปลี่ยนแปลงในบัญชี เจ้าหนี้การค้า เมื่อเราทราบยอดซื้อแล้วเนี่ย สองหนึ่งสี่เก้า นะครับ ก็มาหักออกด้วยบัญชีเจ้าหนี้การค้าคือเปลี่ยนแปลง บวกสามสิบก็จะเท่ากับ สองหนึ่งหนึ่งเก้า นั่นเองนะครับ อันนี้ นี่คือเราก็ ทำสำเร็จไปสองรายการนะครับ จากนั้นมาดูเงินสดจ่ายค่าใช้จ่าย นะครับ ตัวเงินสดจ่ายค่าใช้จ่ายเนี่ยให้เราไปดูที่ บัญชี ตัวรายการในกำไร ขาดทุนนะครับ ในรายการขาดทุนกำไรขาดทุนเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร นะครับ เราจะมีรายการคือ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร นะครับ หรือในบางงบการเงินจะเรียกว่าค่าใช้จ่ายดำเนินงานก็คือ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ จากนั้น เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย เราทราบแล้วว่าในตัวค่าใช้จ่ายตัวเนี่ย จะถูกบวกไว้ด้วย รายการที่ไม่กระทบเงินสดก็คือรายการค่าเสื่อมราคาดังนั้นเราจึงเอาตัว ค่าเสื่อมราคาออกมาหักซะก่อนนะครับ เนื่องจากรายการนี้มีค่าเสื่อมราคารวมอยู่ เราจึง หักออกด้วยตัว ค่าเสื่อม ค่าเสื่อมราคาที่เราคำนวณได้ในข้อแรกก็คือ เก้าสิบสอง นะครับ ได้เป็นเท่ากับ แปดร้อยสี่สิบเก้า นะครับ จากนั้น เราไปดูรายการค่าใช้จ่าย ค้างจ่าย ในตัวงบกำไรขาดทุนนะครับเอ้ในตัวงบดุลเปรียบเทียบ ค่าจ่ายค้างจ่ายเป็นรายการหนี้สินหมุนเวียนค่าจ่ายค้างจ่ายมียอดเพิ่มขึ้น ห้า นะครับ ค่าจ่ายค้างจ่ายนะครับ เพิ่มขึ้นห้า ค้างจ่ายเพิ่มหมายความว่าเรา จ่ายเงินสด น้อยลงนะครับค้างจ่ายเพิ่มก็แปลว่าเราจ่ายเงินสดน้อยลงดังนั้นเอารายการนี้ ไปหัก นะครับ เราจึงได้เป็นรายการตัว เราจึงได้เป็นตัวรายการเงินสดจ่าย ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารที่เป็นตัวเงินสดจริงๆก็คือ แปดสี่สี่ นะครับ แปดสี่สี่ ก็คือเป็นรายการเงินสด จ่ายค่าใช้จ่าย นะครับ จากนั้นอีกรายการหนึ่งคือเงินสดจ่ายภาษีนะครับ ในตัว งบกำไรขาดทุนปรากฏยอดภาษีเท่ากับสามสิบนะครับสามสิบ งบกำไรขาดทุนแสดงไว้สามสิบในตัว งบดุลเปรียบเทียบแสดงภาษีค้างจ่าย เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นหก ก็แปลว่า ยังไม่ได้จ่ายอีกหกก็เอาไปหักดังนั้น รายการภาษีจ่ายจริงๆเนี่ยที่เป็นเงินสดก็คือเท่ากับ จ่าย อ่าเห็นว่าเงินสด จ่ายภาษีก็เท่ากับยี่สิบสี่นะครับ อันนี้ก็คือเราได้รายการ ที่เกี่ยวกับการดำเนินงานทั้งหมด ครบถ้วนแล้วนะครับ ทีนี้ มันจะมีอยู่รายการหนึ่งก็คือรายการตั๋วเงินจ่ายถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย ตั๋วเงินจ่ายอยู่ในส่วนของหนี้สินหมุนเวียนก็จริงแต่ว่าตัวนี้ มันจะเป็นรายการที่เกิดจากการที่เรา ตั๋วเงินระยะยาวครบกำหนดชำระหรือมันจะเป็นส่วนของตัว financial activity นะครับซึ่งตรงนี้ เราคงจะยังไม่ได้ทำกันนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆก็คือ เสร็จสำหรับตัว รายการงบกระแสเงินสดวิธีทางตรงก็คือเราจะมีตัวเงินสดรับ นะครับ จากลูกหนี้ก็เท่ากับตะกี้ที่เราคำนวณเอาไว้ก็คือเท่ากับ สามพันสองร้อย สี่สิบแปด แล้วก็ตัว เงินสดจ่ายเจ้าหนี้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วก็ตัวเงินสดจ่ายค่าใช้จ่าย นะครับแปดร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็เงินสดจ่าย ภาษีก็คือ ยี่สิบสี่ รวมกันก็เท่ากับ รายการ ทั้งหมดก็คือ สองร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือกระแสเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานก็คือ สองร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ข้อนี้ ทีนี้ถ้าหากเกิดเราจะทำต่อ เราจะทำต่อเราก็จะพบว่าเราก็จะมีรายการตัว กิจกรรมการลงทุนก็จะประกอบไปด้วยตัวเงินสดรับจากการขายอาคาร แปด ล้านนะครับ แล้วก็มีเงินสดจ่าย มีเงินสดจ่ายค่าอาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ จะมีตัวกระแสเงินสด จากกิจกรรมการ จัดหาเงินก็คือ จัดหาเงินก็คือเขาจะบอกว่ามีการออกหุ้นสามัญได้เงินสด สอง ล้านก็คือเราก็มี เงินสดได้รับจากการออกหุ้นสามัญ สอง ล้านนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตั๋วจ่ายเนี่ย ก็จะเป็น เงินสดจ่ายสำหรับตั๋วเงินจ่ายระยะยาว นะครับ ก็คือรายการ สี่สิบ ติดลบ สี่สิบสาม ก็คือ เราจ่ายเงินออกไปลบสิบ มีการ ตั๋วเงินระยะยาวที่ครบกำหนดไถ่ถอนน่ะ สี่สิบสาม นะครับ แต่มีรายการ ตั๋วเงินจ่ายที่แซงเป็นหนี้สินเพิ่มขึ้นอีกสี่ ก็แสดงว่าเงินสดจ่ายชำระตั๋วเงินระยะยาวที่ครบกำหนดก็คือเท่ากับ สี่สิบสาม ลบ สี่ เท่ากับ สามสิบเก้า นั่นเองนะครับ แล้วก็มี รายการเงินสดจ่ายปันผล ซึ่ง ตัวเงินสดจ่ายปันผลเนี่ย ก็คือ ผลต่าง ของ ตัวการเปลี่ยนแปลงในบัญชีกำไรสะสมกับ กำไรสุทธิหลังหักภาษีนะครับ เอามา หักกันก็เท่ากับ หนึ่งร้อยหนึ่งหักออกด้วย เจ็ดสิบสาม เท่ากับ ยี่สิบแปด เงินสดจ่ายปันผลเท่ากับ ยี่สิบแปด เพราะว่าในโจทย์ข้อนี้ ในตัวงบดุลเองเนี่ยไม่มีรายการปันผลค้างจ่าย แล้วก็ตัวข้อมูลไม่มีบอกอะไรเพิ่มนะฮะ ก็คือเท่ากับ ยี่สิบแปด ก็จะได้สุทธิเท่ากับ การเปลี่ยนแปลงในตัวเงินสดเท่ากับ หกสิบสี่ นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือครบถ้วนนะครับ ขอบคุณมากครับ